สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมเล่คลิปนี้แอดมินยังคงอยู่กันที่ลีกเกาหลีใต้ครับ แล้วก็มาพูดถึงดารินปิ่นสุวรรณสาวไทยคนที่ สี่ ที่ได้ไปร่วมเล่นในลีกเกาหลีใต้ ถึงแม้ว่าจะถึงช่วงโค้งสุดท้ายของลีกเกาหลีใต้แล้ว แต่ทีม จี เอส ก็ได้ตัดสินใจดึงตัวเธอไปร่วมทีม แล้วก็ไม่ผิดหวังครับ ตอนนี้ดารินสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลย โดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับ เธอทำได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยทีมได้ดีเลยครับ หรือว่าจะเป็น skill อื่นๆ ก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ซึ่งคลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์น่ารักของดารินปิ่นสุวรรณสาวไทยของเรามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณภาพน่ารักน่ารักจากคุณลิโอด้วยครับ ที่ได้มีการถ่ายภาพน่ารักนี้เป็นโมเมนต์สุดน่าประทับใจเลยครับของสาวไทยของเราอย่างดาริน ที่ได้มีการสอนเพื่อนร่วมทีม จี เอส ที่เป็นชาวเกาหลีใต้ไว้วัฒนธรรมที่คนไทยของเราใช้กันด้วยครับ น่ารักมากๆเลยสำหรับดารินกับโมเมนต์แบบนี้ น่าประทับใจครับที่มีการสอนวัฒนธรรมไทยของเราให้กับเพื่อนๆได้เป็นที่รู้จักเพื่อนๆก็ดูชอบเลยครับ มีการยิ้มแย้มแจ่มใสเลย แล้วนี่เลยครับดารินเธอก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยทำให้บรรยากาศของทีม จี เอส นั้นดูสดใสขึ้นผ่อนคลายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เมื่อช่วยทีมได้ก็จะแบบนี้แหละครับ เพื่อนๆก็คงจะอุ่นใจที่มีเธอร่วมทีม น่ารักสุดไปเลยครับสาวไทยของเราไปไม่กี่วันก็เป็นที่รักของเพื่อนๆ